สวัสดีนะคะค่ะวันนี้ดิฉันณิชกุล ทานะมัยนะคะ หรือว่าพี่แมวนะคะก็จะมาแนะนำนะคะ การจดบันทึกบัญชีรับจ่ายในครัวเรือนนะคะเดี๋ยวน้องมะนาวดูแผ่นพับเนาะพี่นะคะจะให้ดู 5 เทคนิคการจดบันทึกก่อนนะคะ
ค่ะ
5 เทคนิคการจดบันทึกบัญชีเนาะรายรับและรายจ่ายนะคะ อุดรูรั่วในกระเป๋าได้นะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ใช้สมุดนะหรือแอปพลิเคชันได้ตามถนัดจดบันทึกตามความจริงนะคะ จดทุกครั้งที่ใช้จ่ายแยกหนี้ออกจากรายรับแยกรายจ่ายจำเป็นและไม่จำเป็นออกนะคะอันนี้มันนะเข้าใจเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มาดูนะคะ มาดูเทคนิคบริหารรายรับและรายจ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุดอันดับแรกนะคะอันดับแรก
ค่ะ
ตรวจเช็คสภาพคล่องทางการเงินทั้งหมดอันดับ2ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นและตั้งงบประมาณในการจ่ายอันดับ3นะคะเก็บเงินให้มากขึ้นใช้ให้น้อยลงเนาะ อันดับ4ระมัดระวังเรื่องการลงทุน นะ อันดับ5ใช้มาตรการภาครัฐให้เกิดประโยชน์นะคะ อันดับ6นะคะหาช่องทางเพิ่มรายได้นะคะข้อนี้สำคัญเนาะมะนาวเนาะ
ค่ะ
นี่มาดูนะคะหลักการออมเนาะเราจะออมยังไงนะคะ เงินออมของสำคัญนะคะออมทีละนิดอย่างไรให้ได้ผล นะ ออมหลักร้อยจากเงินเดือนเราก่อนเนาะ เช่นเงินเดือนเรา 15,560 บาท ก็ให้ออม560นะคะออมน้อยแค่หลักร้อยก็ต้องออมนะคะ ทีนี้มาดูพลังแห่งเศษเหรียญนะ หยอดกระปุกให้เท่ากับค่ากาแฟแล้วก็ค่าขนมนะคะที่น้องทานไปนะคะ เอาเงินไปออมค่ะลองดูนะคะนำเงินไปออมซ่อนไว้นะตามมุมต่างๆของบ้านนะคะแบบให้พ้นสายตาเลยนะโอเค ต่อไปช็อปเท่าไหร่เก็บเท่านั้น มีเงินช็อปก็ต้องมีเงินเก็บสร้างวินัยให้ตัวเองด้วย นะคะอันนี้เข้าใจเนาะก็เดี๋ยวเรา ไปทบทวนอีกทีนะคะ อันนี้จะเป็นสมุด รายรับรายจ่ายต้นทุนกำไรการออม นะคะอันนี้นะคะ ก็มาดู การแยกรายรับรายจ่ายอันดับแรกนะคะเราก็ต้องรู้รายรับก่อนนะคะรายรับของเราเนี่ย มีอะไรบ้างเนาะเราต้องแยกก่อนว่า รายรับจากการประกอบอาชีพนะคะหรือรายรับอื่นๆนะคะอันนี้คือด้านรายรับ นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ด้านรายจ่าย เนาะ ด้านรายจ่ายนะคะ
ค่ะ
ด้านรายจ่ายก็เหมือนกันมีรายจ่ายจากการประกอบอาชีพและรายจ่ายในครัวเรือน เดี๋ยวเรามาฝึก บันทึกดูตัวอย่างหน้าถัดไปเนาะ
ค่ะ
อันนี้ตัวอย่างของเขาเนาะเมื่อวันที่1มีนา61เห็นไหมคะ ช่องรายการนะคะก็บอกว่าเงินสดคงเหลือยกมาจากเดือนก่อนนะคะ 1,100
ค่ะ
โอเคเนาะเป็นเงินสดคงเหลือยกมาจากเดือนก่อนนะ ทีนี้ก็ วันที่27มีนา61นะ ถอนเงินฝากธนาคารค่ะถอนเงินฝากธนาคารลงช่องไหนคะ
รายรับค่ะ
เป็นรายรับ รายรับอะไรคะ
รายรับอื่นๆค่ะ
รายรับอื่นๆเนาะ ถอนเงินฝากธนาคารก็คือรายรับอื่นๆเห็นไหมคะ แล้วก็นำรายรับอื่นๆมารวมช่อง1ถึงช่อง2เป็น3เห็นไหมคะ 11,000เนาะ โอเค
ค่ะ
ทีนี้เราก็เอา 11,000 นะบวก 10,000 เป็น 11,100 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มารวมเป็นคงเหลือช่อง16เนาะบวกช่อง3เห็นไหมคะ
ค่ะ
โอเค ช่องถัดมาค่ะขายฟางข้าว 2,000 บาทเป็นรายรับ ประกอบอาชีพใช่ไหมคะค่ะ เราก็นำมาช่อง1ถึงช่อง2ได้ 2,000 เห็นไหมคะ ก็นำ 11,100 บวก 2,000 เป็น
ค่ะ
13,100 นะคะอย่างนี้ก็บันทึกไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
กู้เงินมาจากกองทุนหมู่บ้าน เห็นไหมคะ ก็นำคงเหลือบวกเข้าไปจ่ายค่ากับข้าว เป็นค่าอาหารใช่ไหมคะช่อง6ก็นำ
ค่ะ
13,100 หัก 1,300 เป็นคงเหลือ 36,800 นะคะโอเค
ค่ะ
ถัดมาจ่ายซื้อเครื่องสูบน้ำเห็นไหมคะซื้อปุ๋ยใส่นาข้าวซื้อของใช้ในครัวเรือนนะคะไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ
รับเงินค่าจ้างซ่อมบ้านจ่ายค่าน้ำสูบเข้านาซื้อพันธุ์ปลาซื้ออาหารปลาขายข้าวเปลือกเห็นไหมคะ
ค่ะ
เราไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะ พอครบ ถึงสิ้นเดือนนะคะ ก็บวกแต่ละช่องนะคะแนวตั้ง
ค่ะ
นะคะรวมยอด เนาะ
ค่ะ
รวมยอดมาทีนี้ด้านล่างเห็นไหมคะด้านล่างเนาะ
ค่ะ
เราก็จะมาสรุปนะ เงินคงเหลือนะคะยกมาจากเดือนก่อนเนาะ 1,100 บวกรายรับ 58,000 หักรวมรายจ่าย
ค่ะ
55,800
ค่ะ
นะคะเป็นคงเหลือยกไปเนาะ
ค่ะ
3,300 โอเคไหมคะ
ค่ะ
เราก็ต้องวิเคราะห์ด้วยว่า รายรับสูงกว่ารายจ่ายเท่ากับเท่าไหร่ ก็เป็น 2,200 อันนี้ เป็นตัวอย่างนะคะที่แมวจาแนะนำนะคะเป็นแอปพลิเคชันของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะสแกน นะคะ ใช้มือถือสแกน QR code นะคะค่ะน้องมะนาวก็โหลดนะคะดาวน์โหลดเนาะ Smart Me
ตอนนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็ติดตั้งไปเลยค่ะ ติดตั้งนะคะเขาก็จะขึ้น Smart Me นะคะเป็นครัวเรือนแล้วก็ อาชีพนี้นะคะ ก็กดเข้าไปค่ะที่3ขีดตรงนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเห็นไหมคะ หน้าละครัวเรือนยอดเงินสดยกมาอาชีพนะคะ รายงานนะคะ รายงานอาชีพ รายงานเงินสดตั้งค่านะคะค่ะ ก็เข้ามาคลิกเข้าไปที่ครัวเรือนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คลิกไปที่วันที่เลยค่ะ 23 ก็คือวันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็มาดูด้านเมื่อเช้า น้องมะนาวได้รับรายรับหรือรายจ่ายอะไรมา มีรายรับไหมคะ คลิกไปที่รายรับค่ะ ค่ะ ก็จะมีบัญชีของมะนาวนะคะ ก็จะมีเงินเดือนค่าจ้าง รายรับจากการขายสินค้าใช่ไหมคะ ทีนี้เห็นตัวบวกด้านขวาเห็นไหมคะ คลิกบวก
ค่ะ
ก็จะมีไอคอนในการตั้งชื่อบัญชีนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเยอะนะคะ เลื่อนไปดูได้เลยค่ะ เลื่อนมาด้านขวาเห็นไหมคะ เราก็สามารถที่จะตั้งชื่ออย่างสมมุติว่าเมื่อเช้านะคะ เอาไอคอนนี้นะคะ เรียกว่าอะไรคะ รายได้จากอะไรเมื่อเช้า รายได้จากการขายเครื่องสำอาง สมมติน้องมะนาวมีรายได้จากการขายเครื่องสำอางใช่ไหมคะ เราก็ตั้งบันทึกไปได้เลยเห็นไหม
ค่ะ
เขาก็จะขึ้นมาด้านล่างเห็นไหมคะ รายได้จากการขายเครื่องสำอาง เมื่อกี้ได้แล้วใช่ไหมคะ รายได้จากการขายเครื่องสำอาง น้องมะนาวก็ไปบันทึกเลยค่ะ เมื่อเช้ามะนาวอาจจะขายแป้งนะคะ ยอดเงินเท่าไหร่คะ 300 บาท พิมพ์ 300 นะคะ บันทึกค่ะ เห็นไหมคะ เข้ามาแล้ว รายได้จากการขายเครื่องสำอางใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูด้านรายจ่าย น้องมะนาวก็จิ้มไปที่รายจ่ายค่ะ ก็มีไอคอนเหมือนกัน เมื่อเช้า คลิกไปมุมขวา
ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีไอคอนหลายบัญชีเหมือนกันนะคะ มะนาวก็สามารถที่จะไปตั้งชื่อบัญชีได้เลยนะคะ ทีนี้รายจ่ายก็ลองดูเมื่อเช้า ตัวนี้ก็ได้ค่ะ
ตัวนี้เหรอคะ
ค่ะ มะนาวอาจจะตั้งชื่อค่าอาหารนะคะ ค่าอาหาร
บันทึกนะคะ
บันทึกค่ะ เป็นค่าอาหารค่ะ เมื่อเช้ามะนาวอาจจะซื้ออาหารไปนะคะ อาจจะเป็นข้าวกล่องหรืออาหารเช้านะคะ ไป 80 บาทค่ะ 80 บาทก็บันทึกเลยค่ะ โอเค เห็นไหมคะ เขาก็จะขึ้นมา ใช่ไหม เดี๋ยวดูตรงไอคอนด้านล่างนะคะ เลื่อนเขต
ค่ะ
เขาก็จะขึ้นมา ลองเลื่อนค่ะ นี่ เห็นสีเขียวไหมคะ สีเขียวคือรายรับ สีแดงคือรายจ่าย เห็นไหมคะ
อ๋อค่ะ
ก็บันทึกแบบนี้ค่ะ ไปทุกวันทุกวันเนาะ โอเค เมื่อกี้น้องมะนาวไม่ได้ใส่ยอดยกมาเนาะ ก็ไปใส่ยอดยกมาได้นะคะ ใส่ยอดยกมานะคะ ทีนี้เราก็ดูรายงาน จะมีรายงานแจ้งนะคะ มีรายงานเป็นรายงานปี เป็นปี เป็นเดือนนะคะ เราสามารถที่จะดูรายงานได้เลยนะคะ อันนี้ดีไหมคะน้องมะนาวง่ายไหม
ดีค่ะดีค่ะ ง่ายค่ะ
เนาะ สะดวกนะคะ ง่าย คล้ายๆกับจากที่เราบันทึกในสมุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ